สวัสดีครับ ผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับ จากบริษัท คอมบิเนชั่น กรุ๊ป ครับ วันนี้เราเรามาอยู่ที่ฝั่งลาวนั่นเองครับ ตอนนี้เราอยู่น่านน้ำลาว อยู่ฝั่งห่างจากไทยไม่มากเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งไทยแล้ว หน้างานตรงนี้ก็คือเป็นร้านอาหารเรือนแพนะครับ เมืองฟ้าที่เรามาทำให้กับ ลูกค้า เนื่องจากแพนี้นะครับ เป็นแพเหล็กนะครับ แล้วเกิดการรั่วซึม แล้วเกิดการเอียง ลูกค้าเลย ว่าจ้างเราให้เข้ามาซ่อมแซมแล้วทำงานอุดรอยรั่ว ฉีดโฟมนั่นเองครับในแพ เพื่อป้องกันการรั่วซึมอีกต่อไปครับ ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า ลูกที่รับออเดอร์มาครับประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ลูก แต่ว่าลูกค้าบอกว่ายังไม่แน่นอนอาจจะมีเพิ่มเติมด้วยครับ ที่ประเมินไว้ช่วงแรกคือ สามถึงห้า วันนะครับ สามถึงห้า วันเราก็จะทำงานเสร็จแต่ดูจากหน้างานและอุปสรรคแล้ว อาจจะเกิน สาม วันแล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากยังไม่มีการเปิดไม้หรือว่าเคลียร์พื้นที่ให้เราเลย เราต้องทำการเคลียร์พื้นที่ด้วยทีมงานของเราด้วย แล้วก็ทีมงานของลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งครับ คุณภาพของเราก็คือเป็นมาตรฐานเลยครับ การการรั่วซึม การ น้ำเข้าได้ แล้วป้องกันสนิมได้ครับ ฉีดแล้วอยู่ได้นาน ห้าถึงสิบ ปีเลยครับ ขั้นต่ำคือ ห้า ปีอยู่ได้แน่ๆ เกิน สิบ ปีก็มีอยู่ที่สภาพน้ำและสภาพอากาศ แล้วแล้วก็ภายในของทุ่นด้วย ถ้าถ้าภายในของทุ่นเนี่ยสะอาดแล้วก็ยังใหม่อยู่ก็เกิน สิบ ปีครับ การไม่ฉีดโฟมนะครับ การไม่ฉีดโฟมก็อย่างที่เห็นครับ ที่ลูกค้าประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือพอไม่ฉีดโฟมแล้วมันจะเป็นสนิม ข้างในเป็นสนิม ข้างนอกเป็นสนิม ก็เกิดการรั่วซึม ก็เลยทำให้แพเอียงได้ และถ้าไม่ซ่อมแซมแพก็อาจจะจมได้ แล้วก็ไม่ปลอดภัยสำหรับลูกค้าที่มานั่งรับประทานอาหารในณที่แห่งนี้ด้วยครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Facebook แล้วก็ Google เว็บไซต์นะครับ ทุกช่องทางเลย อ่า YouTube ก็มีนะครับ เข้าไปใน YouTube ว่าฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำก็จะเจอ ทีมของพวกเรา เจอวิธีการทำงานของพวกเรา ไปดูขั้นตอนการทำงานได้ครับ ว่าขั้นตอนการทำงานของเราแต่ละงานแต่ละวิธีการทำแบบไหนทาง YouTube ก็จะมี หรือว่าทาง Facebook แล้วก็ Google จะมีรายละเอียดบอกค่อนข้างจะเยอะเลยครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างคะ
เราก็จะเริ่มฉีดทุ่นที่เราเตรียมการไว้ผ่าเสร็จแล้ว เอาน้ำออกแล้วทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็เริ่มทำเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำความสะอาดหัวฉีดแล้วก็จะเริ่มฉีด
อ
ทุ่นืที่ทำเมื่อวานครับ
ม
แล้วก็เราจะต่อไปอีกทุ่นนึง พอเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวอีกทีมนึงก็จะไปเปิดพื้น แล้วก็ทำความสะอาดแบบเดิมครับ ทุ่นหนึ่งต่อไป
อืมคาดว่าวันนี้จะเสร็จหมดไหมคะ
วันนี้ก็น่าจะให้ได้มันมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ท่อนวันนี้ก็อยากให้ได้สักื
อ ม
สิบห้าถึงสิบหก ท่อนขึ้นไป อยากอยากให้แบบฉีดให้เสร็จอะประมาณ
อืม
สิบห้า ท่อนขึ้นไปเพื่อที่จะอยู่ในกำหนดใช่ครับ
อ่าก็สักครึ่งหนึ่ง
แต่อุปสรรคก็ต้องดูอยู่ว่า
ดีมา
การรื้อพื้นรื้ออะไรเนี่ยมันยากเนี่ยอย่างที่เห็นว่าครับต้องผ่าพื้นใหม่ใช่ครับ
อ๋อก็ต้องรื้อพื้นใหม่
มันจะเสียเวลาตรงนี้มากด้วย แล้วก็มาผ่าทุกฝาเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเราปล่อยปละละเลยไม่ได้ มันจะมีน้ำอยู่นิดหน่อยก็ก็แล้วแต่แต่เราก็เราก็จะไม่ปล่อยทำไปเลย เราก็จะผ่าทำความสะอาดก่อ่นครับ
ใช
ดูอย่างนี้ครับจะแห้งสนิทเลย ถ้าน้ำดูอย่างน้ำในทุ่นนี้ทุกทุ่นจะแห้งสนิทเลย
อืม
จะไม่ให้มีน้ำเลย
อืมค่ะ
จะเป็นแบบนี้ครับ เพื่อประสิทธิภาพของโฟมให้ดีขึ้นเกาะติดพื้นผิวได้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เวลามันรั่วซึมมันก็จะได้ไม่ไหลเข้ามาในทุ่นได้ครับ
ค่ะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยอยู่ได้นานยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เป็นวิธีการที่ทำให้
อืม
โฟมอยู่ได้นานและทุ่นอยู่ได้นานมากขึ้นด้วยครับ ในเมื่อเราทำแล้วเราก็ทำไปเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลูกค้าด้วย เราก็มีค่าดำเนินการให้ลูกค้านิดหน่อยครับ
อืมบอกเลยว่าบริษัทของเรานะคะทุกระดับประทับใจแน่นอน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปว่าพอเราฉีดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
ครับผม
ไป ไปดู แบบดูแบบดูแบบดู
ได้
เรากำลังทำอะไรต่อไปพี่
นี่เราก็มาเตรียมจัดเตรียมน้ำยาลงข้างล่าง
อ๋อแล้ว
เตรียมเรียงของ
แล้วอันนี้เราต้องเอาขนลงยังไงล่ะเนี่ย
เอากิ๊กลงครับ
อ๋อกลิ้งลงหมาย ตอนนี้นะคะ ทีมช่างเขากำลังเอ่อเคลียร์ท่อนะคะแล้วกำลังจะเปิดฝาท่อ ซึ่งจะเข้าไปทำความสะอาดนั่นเองเนี่ยทีมช่างของเรา
ถ้าสนใจนะคะ ฉีดโฟม กันความร้อนอุดรอยรั่วนะคะ ฉีดแพรค่ะ ติดต่อมาที่เราได้ ซี จี ค่ะ บ๊ายบาย